เดี๋ยวหาเพลงให้ฟัง ทุกคนต้องชอบเพลงนี้ ผมจะเปิด ผมจะร้องให้ฟังเลย หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดนสักที ก็รอมาแล้วตั้งหลายปี ก็เห็นจะมีสักคน จะมาคนเดียว หรือว่ามาทั้งตำบล ผมก็ยังไม่เจอสักคน โปรดเอาส้นตีนยัดปากให้ผมที ก็รอมานานแรมปี ไม่เห็นจะมี อ้าว มองไม่เห็นคอร์ด สายตาสั้นเว้ย มีวี่แวว ว่าคนเดียว วัยรุ่นหรือเด็กแนว หากผมได้กินส้นตีนคุณแล้ว ผมจะไม่ลืมบุญคุณ มันแปลกมากเลยไลฟ์สดเนี้ย คือไลฟ์สดมันไม่มีการเขียนข้อความอ่ะ จู่ๆมันก็ไลฟ์สดไปเลย หรือว่าเราจะต้องเขียนทีหลังกัน ก็ไม่รู้นะ อ่ะ เอาซอมบี้ มีแต่ไฟ In your head, in your head, zombie, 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 hey, hey, in your head, in your head, zombie, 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 hey, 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 oh, oh, oh. มันต้องเจอเพลงนี้ <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งมาก อาจเป็นนิยามของความรักที่ต้องจบ เมื่อคนที่คบปนใจไม่มีชิ้นดี เปรียบเปยตัวฉัน ดังอ้อยท่อนหนึ่งที่มี หมดหวานแล้วไม่ใยดี ถูกย่ำยีและโดนทิ้งไป ไม่ดูเข้าที มีใจให้เขาสิท่า เวลาเขามา ดูท่าว่าเขาปลื้มเธอ เลยหักอกฉัน ความหวานเมื่อตอนแรก แรกเจอจบลงด้วยมือของเธอ เพียงเธอ เจอของเล่นอันใหม่ เธอบอกให้ฉันยอมรับความจริงที่เจอ ให้ฉันเลิกคิดถึงเธอ หยุดพร่ำเพ้อและพอแค่ นั้น โอ้ใจดวงน้อย เธอเคี้ยวแค่เพียงไม่ นาน กากใยสิ้นรสน้ำตาล หมดความหวานกลายเป็นซากอ้อย โอ้ใจดวงน้อยเธอเคี้ยวแค่เพียงไม่ นานกากใยสิ้น รสน้ำตาล หมดความหวานกลายเป็นซากอ้อย <sighs> คนดูโอ้ผมเล่นไม่เป็นไร ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูย้อนหลังเอาก็ได้ เดี๋ยวให้คนดู เราให้คนดูดูย้อนหลังเอา เพลงนี้นะฮะผมจะมอบให้คนที่ อกหัก จะมอบให้คนที่เขาที่แบบ ครอบครัวทะเลาะกันนะฮะ ผมจะมอบอ้าวกดผิดกดผิดไปกดช่องว่างภาษาอังกฤษเฉยเลย หนัก รวนหนักแล้วเรา ไอ้คุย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  คุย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  มา เพลงนี้อย่างที่บอกไปผมจะพูดซ้ำอีกรอบหนึ่ง ผมจะมอบให้คนที่ครอบครัวทะเลาะกันมีโดนทิ้งอกหักหรือโดนทุกคนทิ้งบนโลกใบนี้ทิ้งนะ ก็อยากจะเล่นให้ฟังนะครับผม ดังมือเรือน้อย ฝ่าโมเรือ โอ้สายตาผมสั้นมากเลยอะ สม ก็เหมือนดังว่า ขาดเวตามลม คือความทรงจำคือความคืนคม ใครกันจะทน เต็มจะอ้วกนะ เคยเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า เคยเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน เคยเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า ครอบครัวแตกร้าวไม่ต้องการ อย่าไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉัน เพราะฉันไม่มีใคร ไกลจากเธอคนนี้ รักที่มันหายไป เติมช่องว่างในหัวใจ ก็เพราะเธอคือคนสุดท้ายที่ฉันมี เรื่องราวของฉัน เธอรับได้ไหม สิ่งที่ฉันเป็น ยิ่งกว่านิยาย เธอคือความรักที่ฉันขาดหาย หากขาดเธอไป ฉันคง ไม่เลือก ใคร เคยเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน เคยเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า ครอบครัวแตกร้าวไม่ต้องการอย่าไปจากฉันได้ ไหม อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร ใจจากเธอคนนี้ให้รักที่มันหายไป ช่วยเติมช่องว่างในหัวใจ ก็เพราะเธอ คือคนสุดท้าย อย่าไปจากฉันได้ไหม เอาใหม่ไม่ใช่ผิดคอร์ด อย่าไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร ขอใจจากเธอคนนี้ให้รักที่มันหายไป ช่วยเติมช่องว่างในหัวใจ ก็เพราะเธอ คือคนสุดท้าย ที่ฉันมี ก็เป็นเพลงแรกที่เล่นจบนะ ขอเพลงได้นะครับ แต่ต้องเป็นเพลงที่ผมเล่นได้นะ เมื่อไหร่จะ1 ชั่วโมงสักทีเนี่ย เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี จะอ้วก เอาเพลงนี้เกี่ยวกับความรักบ้างดีกว่า เย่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  เอาเพลงนี้เกี่ยวกับความรักบ้างดีกว่า เพราะว่า รักไม่ต้องการเวลาครับผม เดี๋ยวเอาเพลงนี้ล่วงหน้าไว้เลย มา เพราะว่ารักไม่ต้องการเวลานะครับผมมา ฉันคิดว่ารักนั้นคือความผูกพัน คิดว่ารักแล้วต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าเธอผ่านเข้ามา คิดว่าสายตาตนเองไม่มองเห็นใครใคร โทษทีนะครับ พอดีผมอาการมันจะง่วงๆหน่อย เพิ่งตื่น ตื่นตั้งแต่ตี 5ไปหาหมอไปส่งพ่อไปหาหมออ่ะ แล้วก็กลับมานี่ แล้วพยาบาลบอกให้กลับไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ นะ ก็เลยง่วงๆอย่างเงี้ยแหละครับ หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ ทั้งหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลา ให้เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเจอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง เสี้ยวนาทีก็มีความหมาย เปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา ลมหายใจ ทั้งหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลา ที่เราได้พบกันในวันนี้ กินไข่เจียวจะอ้วก เหมือนหัวใจ ลอยหลุดไปในห้วงนาทีนี้ ฉันพบเธอ ลอยทันทีลงไปที่สบตา ไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรัก เธอ มันบอดอ่ะผมเล่นคอร์ดซีทีไรบอดทุกที เพราะมือผมใหญ่ไงหนังอ้วนๆของผมเนี่ยมันไปติดกับสายที่ไม่ได้เล่น สายที่ไม่จับคอร์ดมันทำให้บอด เนาะ มองไม่เห็นว่ะ เดี๋ยวผมวางไว้นี่ก่อน โอเคเริ่มมองเห็นแล้ว เพลงนี้ผมจะมอบให้ คนที่เป็นแฟนคลับของคณะขวัญใจนะผมจะมอบให้นะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นแฟนคลับผมเช่นกัน ก็อยากให้คุณเป็นแฟนคลับผมนะถึงแม้ว่าผมจะไม่มีแฟนคลับสักคนเลยนะ มา เพียงแค่อยากรู้ในความเป็นไปดวงใจยอดรักใครกันครอบครองใครกันลิ้มลอง รสรักเจ้า เพราะเคลียหยอกเย้าเจ้านั้นไม่ห่างเขาคงไม่หอมสองแก้มนวลนาง เมื่อน้องนางนี้เพียงเจ้าใฝ่ฝัน ใครหนอ โชคดีเลิศล้ำลาวัน เด็ดดองดอกไม้ของฉันเขาเป็นใครกันฉันเองอิจฉา ใคร คนนั้น คนที่เธอฝันถึงก่อนนอน ตัวฉันไม่อาจทนไม่อาจทน รักสลักอก ภาวนาอ้อนวอนเพื่อวันไหนงามงอน จะมีใจ ให้มา ใจพี่สะท้านแลกเห็นใฝ่หา ศรัทธาเปี่ยมล้นหน้ามนเนื้อกลอย เหมือนดังดาวน้อยที่ลอยสูงเด่น จึงจำเก็บไว้ในตาเนื้อเย็น ดวงตาพี่ร้อนไม่อาจซ่อนเร้น โอ้แม่เนื้อเย็น รักเจ้าเข้าแล้ว ใครคนนั้น คนที่เธอฝันถึงก่อนนอน ตัวฉันไม่อาจถอน ไม่อาจถอน รักสลักอก ภาวนาอ้อนวอน เพื่อวันไหนงามงอน จะมีใจให้มา ใจพี่สะท้านแลกเห็นใฝ่หา ศรัทธาเปี่ยมล้นหน้ามนเนื้อกลอย เหมือนดังดาวน้อยที่ลอยสูงเด่น จดจำเก็บไว้ในตาเนื้อเย็น อุราพี่ร้อนไม่อาจซ่อนเร้น ชมแม่เนื้อเย็น รักเจ้าเข้าแล้ว จดจำเก็บไว้ในตาเนื้อเย็น อุราพี่ร้อนไม่อาจซ่อนเร้น ชมแม่เนื้อเย็น รักเจ้าเข้าแล้ว โอ้
โมงแล้วลูก
ขอดูก่อนนะ 7:43
อ้าว อ่ะไปดีกว่า
ถึงต้องไปด้วยเหรอ
เอ้า มันจะเสร็จได้ไง
ก็ทุกคนนะครับ ผมขอโทษนะครับ ที่วันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวเองนะฮะ ก็คือวันนี้ต้องพาพ่อไปหาหมอ ไม่เกิน8 โมงเขานัดเอาไว้นะ ก็ขอโทษจริงๆนะครับ คือผมต้องไปจริงๆแล้วนะฮะ ขอโทษด้วยนะครับ มาก็ไม่มีจะฝากแล้วครับ ก็เดี๋ยวกีตาร์ต่อไปผมอยากซื้อกีตาร์โปร่งนะ เดี๋ยวรอให้แม่ผมใช้หนี้ผมให้ครบก่อนนะ โอเค แม่ผมค้างหนี้ไว้ 7,600 นะผมจะซื้อกีตาร์ 8,000 บาท กีตาร์โปร่ง 8,000 บาท เอาแบบดีๆเลย
ไปไป
ไปไปไปพูดมากพอละไป เอ๊ะมันปิดไลฟ์ยังไงน่ะ
No ป่าอะไรพูดนู่นพูดนี่พูดอะไรไง พูดว่าพูดเบื่อไม่ได้ มีสัมมาคารวะพูดอะไร เขามียอดไลค์ให้แล้วต้องมีสัมมาคารวะต้องอ่อนน้อมถ่อมตัว